สวัสดีครับมื้อนี้พ้อกันกับครัวเก้ายอดนะครับน้องมื้อนี้ หนีโควิดครับหนีโควิด บ่มีดาราหน้ากล้องเลยช่วงนี้ โควิดกิน หนีมาอยู่ทงครับมื้อนี้ขึ้นไปขึ้นมาโอ้พาพี่น้องมาเฮ็ด จอมแหว่าซั่นไปมาเฮ็ดพาพี่น้องมาเฮ็ดจอมแหที่มา สอนพี่น้องมาบอกพี่น้องว่ามันสอนดอกมาบอกพี่น้องผู้ลางคนนี่อยากสานแหเป็น วัน เฮ็ดจอมแหบ่เป็นเฮ็ด สานบ่เป็นน่ะนะสิมาสอนเฮ็ด ตอนนี้มื้อนี้เอาไล่ เอาจอมแหไล่เบสิกจังหน่อยไล่ธรรมดาไล่ตะขาบซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ด17เสาวิธีการเนาะพี่น้องต้องอย่าลืมเด้อครับเด้อ ตะปูสองดอกตอกไว้ที่ห่างๆกันจังหน่อยกะว่าเฮาสิอันนี้เอาหยังบัดเนาะเอาฝ่ามือนี่บัดนี่เอาแทกเอาเฮาเดี๋ยวกว้างเอายาวซำใดนี่เฮาตีไว้ บัดตานี้ เอาได้มาพี่น้องได้มา ได้ลัง6ลัง9อิหยังนี่ละ เบอร์6เบอร์9เบอร์3เบอร์ 5อิหยังที่เฮาสิอยากได้นะเฮาจงไว้ข้างละเม็ดเด้อพี่น้องเด้อข้างหนึง จงไว้ข้างละเม็ดจงฟังนี่เนาะฟังเฮาสิถักนี่เฮาสิจงไว้สองข้าง ประมาณเม็ดหนึง เอามาเกี่ยวไว้ซะก่อน ผมเทียบ17เตาเนาะ17เตาผมก็ถึงวน อ้อมแล้วกัน1 2 3 4โอ้ คือเป็นหยังสั่น4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17พี่น้อง17แล้วเฮ็ดจังไดบัดนี้17แล้วเราก็ โซนนี้นี่ โซนนี้เราก็จงไว้เม็ดหนึงกันก็โซนนี้พี่น้อง เพื่อนก็โซนตัวนี้นะ จงไว้ประมาณเม็ดหนึงเราสิมาถักนะพี่น้อง เดี๋ยวผมไล่เสือกก่อน ไล่ได้ก่อน ได้ที่ผมใส่นี่เป็นได้ร่างเก่าเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะผู้มัก ผู้ละคนก็มักได้น้อยผู้ละคนก็มักได้ใหญ่ ผมนี่ก็ที่แหห่างกันหน่อยก็เลย เอาได้ที่ใหญ่เนี่ยสนุก เอาบัดนี้ มาที่เจ็ดเตาเลยเฮ็ดจังไดบัดนี้ นี่เนาะที่เจ็ดเนาะหม่องนี้เนาะ ที่เจ็ดแล้วเขาก็ เอาโยนเสือกลงไปเขาก็กาเอาบัดตัวนี้ เอาหูดลงมาให้มันติดกัน กาเอาเขาที่เอาทำใดนี่ เขาก็แก่ตัวออกมาจ้าบัด อันนี้ก็เอิ้นไล่ตะขาบเด้อพี่น้องไล่ตะขาบ ไล่ขี้เข็บ <laughs> เอาก็หนีบไว้จับหนีบไว้นี่ จับหนีบไปดึงเอานี่ก็ได้ ดึงไว้ ดึงไว้ 17เสา ตัวนี้ออกมานี่ จะเป็น17นี่ ออกมาเราก็มามัดไปก่อน มัดไปก่อนมัดจังเลยปะนี่ อ้อมนี่ปั๊บ นี่เบิ้งเด้อพี่น้องเด้อ เอาเส้นตัวเขาดึงปลดออกจากเสาเนี่ย เอาไว้นี้ ยกตัวนี้ขึ้น หูดออกบาดหูดออก หูดออก ตัวนี้มาอ้อม โอ้ยมันเคยตีงานๆนอนนี่ก็ได้ พี่น้องเลย นี่เอาแล้วแต่เขาสิมัดจังไดก็ได้แต่ผม มักมัดแบบนี้นะมันแน่นดีผมว่า ออกมา หลุดออกมา แรกๆธรรมดาอยู่แบบมัดธรรมดานี่ละ มันก็จะเป็นอย่างที่ เอาเลื่อน งับเอาบัน มักกวางมักเงาซ้ำนี่ ดึง งับใส่ จงไว้จักหน่อยพี่น้องจงไว้ที่เงาจักหน่อยหมองช่วงนี้เพราะว่าเทื่อเฮา ทักไปแล้วนี่มันสิบ่มีหมอง มันสิบ่มีหมองมัดนะเทื่อเฮามัดไปแล้วมันสิบ่มีตามันสิบ่มีหมองให้เฮาสอดให้เฮามัด บาดเฮาจังได๋บัดนี้เอาตัวนี้ขึ้นมานี่ พี่น้องเอาตัวนี้ขึ้นมาให้มันอยู่ลักษณะนี้ ให้มันพาดกันอยู่ลักษณะนี้ แล้วก็ตัวนี้มานี่ เส้น นี้นี่ เส้นนี้นี่ เอาขามสายนี้มา ขามส้นนี้มา หลอดมาพี่น้อง หลอดมา เฮ้ยล่ะ มันเกี่ยวกันอยู่ โอ้ยผมคากล่องพี่น้องมันระบถนัด แต่ที่งงๆจะหน่อยเด้อ เอาหลอดมา หลอดมาแล้วก็ ดึง ให้มันแน่น อยู่แล้วบัด อยู่แล้วบัดนี้เอาเฮ็ดคือเก่าล่ะพี่น้องเฮ็ดไปจนสุดเนี่ย ผมก็สิ ว่าสิมาเฮ็ด นี่ละเฮ็ดจอมแหสานแหเหรียญอยู่กลางทุ่งนี่ล่ะ ค่อยเฮ็ดไป ไล่นั่นไล่นี่ นี่เฮ็ดจังสีจังสีไว้ อ้อมไป พี่น้องผู้ใดอยากให้ผมเฮ็ดไล่ใดก็คอมเมนต์มาเด้อ ผมเฮ็ดให้เบิ่ง ไล่ใดผมเฮ็ดเป็นผมก็เฮ็ดให้เบิ่งอันนะ เดี๋ยวผมอยากได้ไล่งามกว่านี้ให้เอิ้นไล่ตะขาบ ไล่ธรรมดาเฮานี่ล่ะอันนี้ก็ได้เขาเฮ็ดกัน ทุกคนเขาก็มัก15เสา16เสา ผมนี่ใส่17ไปเลย เดี๋ยวแต่18เสาก็มีพี่น้องผู้ใดมักจังไดก็ได้ ให้สังเกตเบิ่งดีๆสังเกตผมที่โอ้ยผมลืมบอกตัวแล้วเนาะ มองสังเกต เฮ็ดจังไดอันใดขึ้นใดอันใดลงเทิงนี่ สังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สังเกตเบิ่งดูกมัน พี่น้องเห็นบ่นี่ก็เอิ้นดูกมันเนี่ยแต่ดูกมันอยู่ข้างใด เอาเสือกข้างเท่านั้น โยนข้ามไปพี่น้อง แล้วเสือกฝั่งตรงข้ามเนี่ย อ้อมมาอ้อมตัวนี้มา แล้วตัวนี้ก็ยิบ บีบแล้วก็ดึง ลอดมาจังสีพี่น้อง เพราะงั้นสีสลับกันพี่น้องใส่หัวใส่หัวใส่หัวไปเรื่อยๆเฮ็ดมือดีความได้มือนี่วันอังคาร ขอนค่าเฮือนพร้อม มีงานศพ นี่แหละครับเฮ็ดทางอีสาน การที่เฮ็ดเครื่องมือหาอยากหากินเฮ็ดแหสานแหนี่ก็เจ้าเฮ็ดจอมเฮ็ดหยังนี่บ่ เขาเจ้านิยมมันตัว วันอังคาร เฮ็ดจอมแห หรือบ่ซั่นก็มีขอนค่าเฮือนขอนค่าเฮือนมีศพมันแหละครับมีคนตาย ในหมู่บ้าน ก็ไปเฮ็ดอยู่งานศพก็ได้ งานศพเขาเจ้าส่วนเขาบ่เอา ผีไปป่าบอกเขาเอิ้นโอ้ย ผมราคากล้องถ้าได้ดิพี่น้องเดี๋ยวนี้ผมระบ่ถนัด เดี๋ยวผมสิสอนพี่น้อง สานตัวบ้านเฮ็ดตัวนี้แล้วเฮ็ดจอมแหแล้ว จักเฮ็ดเอียง อยู่กลางทุ่งกลางทาหนีโควิด นอนหน้าถ้าได้พี่น้อง จักเฮ็ดคลิปเอียงพี่น้องเบิ่งห่างหายไปดุน ขันบ่เฮ็ด ขันบ่ลงคลิปให้พี่น้องเห็นเนี่ยก็ ย่าน พี่น้องว่าโอ้ยเสียไปไสนอสิว่ายังกำลัง เริ่มมาติดตามตัวละผู้ใดมักคลิปจังซี่ก็อย่าลืมเด้อล่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมนี่เด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมสิ ปล่อยคลิปยาวๆไปเฮ็ดไปจนที่สุดบัดที่แล้วพู้นล่ะ เดี๋ยวผมสิถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง เอาละพี่น้องบ้านนี้ ผมก็ได้ทักแล้วเนาะทักแล้วบ้านนี้ ผมติปลดเด้บ้านนี้เพราะเขา เอาหาแนวมาวัดนี่ ทักไปกาว่าแนวมาวัดนี่มันซ้ำกัน สองข้าง กาว่ามันซ้ำกันเอานี่ให้มันซ้ำกันสองข้างนี่เนาะพี่น้องเนาะมองมันเหลือเขาที่ไว้แต่ มัดไว้แต่ทักเนาะให้มัน ตุ่มกันเขาเนาะ เขาก็ถอดออกมันคือถอดยากแต่บัดตานี้ โอ้ยตะปู ตอกเลิกโผดพี่น้องเอา ต่อมาจะเป็นลักษณะนี้เนาะพี่น้องเห็นบ่นี่ลายมันลายกระดำดำตัวละ เห็นบ่บุล่ะกล้องบ่โฟกัสเลย เอาเห็นแล้วบัดนี้ นี่ที่เป็นลักษณะนี้พี่น้องบัดเฮาก็มา จับงอมันเข้า งอมันเข้า เอามาเบิ่งดูบัด มันสิน้อยสิใหญ่ส่ำใด มันแข็งอยู่พี่น้องได้แข็ง เอางอ โอ้ยใหญ่โพดเด้อพี่น้อง เอาได้อยู่ดอกบ่ใหญ่โพดดอก พอเราจับปรับเขาแล้วนี่ เราก็มามัด มัดบ่ได้มีอิหยังมากมายดอกพี่น้องโอ้ได้ก็เหลือหลายโพดพี่น้องเดี๋ยวผมตัดเอาก่อน มันสิ ยากยามเรามัดตัว ตัดทิ่มโลด เหลือหลายโพด ผมจงไว้หลายโพดได้ ว่าเม็ดหนึ่งกับบ่เม็ดหนึ่งผมดึงเท้าโลดนะบางหัน เอา หมื้อนี้บ่มี โปรแกรม เอามาเฮ็ดจอมแหอยู่เลยพี่น้องมึง ก็สิถ่ายคลิปอิหยังค่าโควิด พี่น้องเลย พักอยู่แต่ในเฮือนย่านไรก็ได้ มีโอกาสย่างมาเล่นทงเลยเอ้า ค่าโควิดโดนไรก็ เวียกงานการก็บ่ได้สั่ง จะเฮ็ดงานหยังเฮ็ดงานหยังก็บ่ได้ ยากทำแนวเดียวหนีโควิดมาเฮ็ดแหนี่แหละสานแหเล่นกลัวโควิดสิออกสิบ่ได้จัก ปากในบ่ซั่นเด้เดี๋ยวนี้ว่าซั่นเรื่องนี้มาสอนพี่น้องพร้อมนี่ล่ะผู้ใดเทื่อเพิ่นอยากเฮ็ด ไร่นั่นไร่นี่ คอมเมนต์มาโลดเดี๋ยวผมพาเฮ็ดผมเฮ็ดเป็นหลายไร่อยู่ จอมแหนี่มันก็มัดธรรมดาพี่น้องมัดให้มันแน่น มัดเข้าไป มัดให้มันแน่นซื่อๆ ดึงเข้าไปมัดเข้าไป ได้ละ ผมก็ค่ากล่องตัวละพี่น้อง เฮ็ดยาก ผมก็บ่ เคยถ่ายจังสีจักเทื่อเคย ถ่ายให้แต่ เขา เฮ็ดช่องมาตั้งโดน บ่เคยถ่ายเจ้าของจักเทื่อเพิ่นว่า มีผู้ใดถ่ายให้เด้อเดี๋ยวพี่น้องเลยมาผู้เดียวนั่งเรียนอยู่ตรง เอา มัด มัดแล้วก็สอด ทางก็สอดสลับกัน นี่แหละ สอดสลับกัน สอดมา อันตัวนี้บ่งไปที่เลียดเด้อพี่น้องเด้อว่าอันที่เลือหน่อยเลือหลายซำใดมันที่ออกมายาวมากว้างซำใดมันที่ใหญ่ที่น้อยซำใดบ่ซีเรียสเด้อพี่น้องเด้อจอมแห มันก็ธรรมดาพี่น้อง มันที่บ่ซ้ำกันทำไมเฮาที่แหที่แหห่างเฮาเฮ็ดจอม มันนี่ มันบ่ได้จำเป็นต้องไปทำกับตาเฮาที่ตานเด้อพี่น้อง เอามัดก็ไปธรรมดานี่ล่ะเฮา ว่าแต่มันอยู่ ไล่นี่มันไล่ธรรมดาธรรมดาเบสิกเบสิก บ่มี ขั้นตอนพิธีรีตองหยังมากมายพี่น้องว่าต้องเฮ็ดถึงมือถึงเว้นมัน เฮ็ดถึงมือถึงเว้นมันก็หมานเท่าละ แนวหาอยากหากิน ต่อไปก็ผมจะมาเฮ็ดคลิป แบบจังซี่เรื่อยๆพี่น้องเพื่อก็สิไปหาบ้านแหบ้าน ปูบ้านหาปูหาปลาอยู่ดอก หายิงนกตกปลาอยู่ดอก เพราะมัน เดี๋ยวมีคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง ผู้ลางคนเฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่ก็ขวางอยู่ไกลบ้านก็ขึ้นฮอดบ้านตอนละเบิ่ง คลิปบ้านๆจังซี่ก็ขึ้นฮอดบ้านก็พอได้โอ้จังทันจังซี่แต่ละเนาะ เอา เลี้ยวแล้วพี่น้อง เอามาก็สิเอาใจแต่ละนี่ เลี้ยวแล้วดินี่ แบตผมก็สิเบิดต่ำตัวละ เอาพี่น้อง ถ้าพี่น้องอยากให้ผมเฮ็ดไร่ใดหรือเฮ็ดแบบใดหรือผมสานแหให้เบิ่งหรือผมเฮ็ดหยังให้เบิ่งก็ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็มีตามนี้แหละพี่น้องสวัสดีครับ